สวัสดีครับผม The Boat นะฮะวันนี้ผมจะมาขอเบอร์เด็กแนวอยากรู้ว่าผมจะได้หรือเปล่าต้องลองติดตามชมกันดูนะครับ
เขาชอบใส่กันอะ
สวัสดีครับโทษนะครับพอดีงานในนี้มันมีงานอะไรเอ่ย
งานทีเชิ้ตใช่ไหม
ทีเชิ้ต
ค่ะ
งานทีเชิ้ตมันมีอะไรมั่งอะ
ก็ขายเสื้อผ้าเด็กแนว
ขายเสื้อ หรอ
ใส่เสื้อสกินแปลก
อ๋อ คุณเดินเข้าไปหรือยังนะครับ
ๆยังค่ะเพิ่งมา
โทษนะฮะชื่ออะไรเอ่ยผมโบ๊ท
กำลัง
คุณชื่ออะไรเอ่ย
ต้องถามชื่อด้วยเหรอคะ
เอ้าเวลาผมจะเรียกคุณ
เอค่ะ
เอ
จ๋าค่ะ
จ๋าอ๋อเดินเข้ามาข้างในยังครับ
ยังค่ะ
ยังใช่ไหมฮะ พอดีเดินหาเพื่อนอยู่เพื่อนมันบอกให้มางานธงฟ้า
ค่ะท้องฟ้าฝั่งนู้นค่ะ
ก็ฝั่งนู้นนะฮะแล้วพอดีก็เดินเลยมาในนี้ว่ามันมีอะไรบ้าง
ค่ะ
โอเค ดีเห็นเดินนั่งอยู่
คุณค่ะ
โอเคถ้าผมไปขอเบอร์ได้ไหมฮะ
ไม่ได้อะค่ะแฟนหนูเดี๋ยวเขาว่าเอา
แฟนดุ แฟนว่าผู้หญิงทุกคนตอบอย่างนี้แหละครับว่าแฟนดุแฟนว่า
นั่นแหละเป็นความจริง
อือหือ
ผู้หญิงตอบเรื่องจริง
มันคือเรื่องจริงใช่ไหมถึงผมไม่แปลกใจว่าทำไมแฟนถึงดุ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยนี่
เข้าใจว่าเรื่องดีนะ <laughs> ไม่ได้ว่าทำไมแฟนดูเนี่ยเข้าใจว่าเรื่องดี
ใช่ใช่สวยโอเคครับไม่เป็นไรขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าเกิดเคยเกิดกรณีอย่างนี้บ่อยไหมครับเคยเกิด
ก็มีบ้างแต่ไม่ถึงขั้นบ่อยอะค่ะ
ครับ ในลักษณะอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างครับที่ผู้ชายเข้ามาหา
มันก็ เป็นมุกเดิมๆอะ ประมาณนั้นอะ
มีวิธีแนะนำผู้ชายไหมครับถ้าจะเข้ามาหาอย่างเงี้ยน่าจะเข้ามาแบบทำยังไงถึงจะดูแบบไม่น่าเกลียดและดูน่าสนใจ
ก็มันก็ต้องเป็นตัวของเขาเองนะคะเพราะว่ามันก็อยู่ที่สเปคของผู้หญิงแต่ละคนอย่างตัวเองก็เป็นคนชอบที่แบบ ไม่ชอบแบบเนี้ยก็ต้องรู้จักแต่เพื่อนทั่วๆไปแล้วก็มาบอกเลยว่าชอบเราแล้วก็มาจีบโอเคตรงเป๊ะ
แ
แต่มาหาข้อนู้นข้อนี้มันน่ารำคาญมันเหมือนไม่ตรงอ่ะส่วนตัว
ล้วผู้ชายในสเปคนี่เป็นยังไงครับผู้ชายในสเปค
ก็มาตรงๆอ่ะไม่มาแบบอ้อมนู่นอ้อมนี่อะไรประมาณ
หน้าตาเป็นแบบไหนบ้าง
หน้าตามันก็ ไม่ถึงขั้นว่าเอาควงไปไหนแล้วเขาถามว่าเอาตัวอะไรมาด้วยแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าต้องหล่อเป็นแบบ เทวดาอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องแบบว่าเป็นแบบว่าสเตฟานหรืออะไรพวกนี้ก็ไม่ถึงขั้นนั้นเพราะเราก็หน้าตาไม่ถึงเกรดนั้นอะไรประมาณนี้
ได้
ก็ประมาณว่าพอใจเท่าที่เขาเข้ากับเราได้
ไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นสาวมั่น
ครับ
ความมั่นของเขาทำให้เรารู้สึกเกรงแล้วก็เหมือนแบบทุกอย่างพอคำพูดของเราจะพูดไปเขาจะรู้มุกเราตลอด
เหรอ
ชั่วโมงบินเขาสูง
แล้วของเราต่ำ
มันสูสีสูสีกันเหมือนไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่
แล้ว โอเคขอบคุณท่านผู้ชม
แรงไหมครับแรงแรงแรงมากไหม
แรงผู้หญิงคนแรก แรงแรงแรงอย่างเงี้ย
แรงยังไงยกตัวอย่างแรงไง
แรงเหรอ
เออ
ก็สามารถกอดคอกินเหล้าเราได้อะ
เอาเพื่อนกันเลยเนี่ย
สามารถเราเมาเขาลากเราไปได้อย่างเงี้ย เราก็ จะจีบก็ไม่กล้ากลัวจีบผู้ชายกันเองอย่างเงี้ย
โอเคโอเคครับ
ครับ